วันนี้ รายการเราไม่ใช่ธรรมดา รายการเรามีสปอนเซอร์ด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการครัวกากๆครับ เป็นตอนพิเศษ คุณผู้ชมก็เห็นว่าผมแต่งตัวพิเศษ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลนะ เราก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการจราจรนะ เงี้ยนะฮะ ก็และเป็นการสัญจรที่จังหวัดระนองบ้านเกิดของผมเอง ชุดลูกเสือที่ใส่มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้น ทุกวันนี้ยังใส่ได้อยู่ครับ แปลว่าเรารักษาหุ่นเป็นอย่างดีฮะ แน่นอนครับวันนี้ครัวกากๆสัญจรมาตอนพิเศษนี่บ้านผมเอง ร้านอาหาร เจ แอน ที ระนองนะฮะเป็นแหล่งกำเนิดของเชฟหมี มีแขกรับเชิญที่พิเศษมากที่สุดวันนี้ เอาเอาจักรยานออกก่อนแล้วนะครับ มันเจ็บไข่ นะฮะ แขกรับเชิญ เขียตั้งไม่ได้ แขกรับเชิญที่พิเศษมากวันนี้เป็นน้องสาวของผมเองครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักน้องสาวของผมมาก ยังเป็นนักเรียนในวัยเรียนอยู่ แต่มีความสามารถในเรื่องของการทำอาหารมากครับ ขอเรียนเชิญ น้องอลิซาเบธครับ นี่ครับ
แม่กระบะ
น้องน้องสาว
สวัสดีค่ะ
พูดภาษาไทยได้ไหมครับ
เอ่อพูดไม่ค่อยได้ค่ะ
พูดภาษาไทยไม่ได้
อยู่แต่ชาวต่างชาติบ่อยๆแล้วก็พูดไม่ค่อยเป็นภาษาไทยพูดไม่ถนัด
อ๋อ พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้อยู่กับชาวต่างชาติบ่อยๆแล้วแล้วที่บ้านทำอาชีพอะไร
เอ่ออุตสาหกรรม
ทำอุตสาหกรรม ทำอุตสาหกรรมอะไรครับ
ขอดอ
ของดอง ทำทำอะไรบ้างครับ
ม้ามัวดอผักกระดอ
มะม่วงดองผักกาดดอง
อาดอมาดอ
หน่อไม้ดอง
ดอดูอย่าได้หัวหน้าดอหมดเลย
มีลูกมีผัวยังครับ
ลูกผัวมีค่ะ
อ่าลูกผัวมี
ไปโรงเรียนวันนี้ไปโรงเรียน
วันนี้ไปโรงเรียน
โรงเรียน อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านฮิตดะ
อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านหินดาด หินอะไรนะ
ว่า ฮิตดะ
หินดาดนะครับอ่าแล้วแล้วแล้วลูก
วันนี้ลูกชายคนโตหิค่ะ
ลูกชายคนโตหิวข้าว
เชมีหิค่ะเชมีบอกว่าอยากกินปลาป้อ
เจ๊ หมีหิวข้าวเจ๊หมีว่าอยากกินปลาป๋องปลากระป๋อง
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเชมีเกปาจา
กินประจำตอนเด็กๆแล้วแล้ว
พ่อไม่อยู่
พ่อไม่อยู่พ่อไป
พ่อไม่อยู่พ่อไม่หิข้าบ้า
ฮะ
พ่อไม่หิข้าบ้า
พ่อไม่หิวข้าวบ้าน
พ่อหิข้างนอกบ้าปาจา
พ่อหิวข้าวนอกบ้านประจำ
หิแต่ไปเที่ยวปาชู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 แล้วก็กินแต่ข้างนอกบ้านเมื่อกี้ไม่หิข้าบ้านเลย
พอพอแม่อาย อายคนแม่แม่นี่แม่แม่ครับแม่
สวัสดีค่ะ
ผมพูดไทยได้ใช่ไหมนี่
พูดได้ค่ะ
พูดได้ค่ะแล้วทำไมวันนี้ใส่ชุดอะไรนี่คะฮะ
เป็นโรงเรียนสอนทำอาหาร
อ๋อทำอาหาร
ลูกๆนะคะ
นี่คุณแม่คุณแม่ผมนะครับชื่อคุณแม่อลิซาเบธ
ใช่ค่ะ
หรือคุณแม่ตู่อ้าววันนี้ทำอะไรอะ
ปลากระป๋อง
ไม่ใช่ นี่ วันนี้ วันนี้เนี่ยผมจะไปทำอาหารให้หญิงกินใช่ไหมทำแต่ของคาวตลอดเชฟหมีทำขนมไม่ใช่เป็นนี่ก็เลยถามแม่ว่าทำขนมอะไรบ้างที่แบบว่าดูแบบหรูหราแล้วก็เอาทำให้หญิงกินได้
ใช่ พ่อแม่อยากมีลูกสะใภ้
ให้ เออชอบลูกไพ่แบบไหน
แบบไหนก็ได้ลูกชอบแบบไหนแม่ก็ชอบแบบนั้น
เออ นี่ เห็นไหมฉะนั้นก็วันนี้ก็จะสอนเป็นขนมนะครับของหวานไม่กล้าพูดหยาบมากเพราะอยู่กับแม่วันนี้ช่วงมึงมาทำไมจึงเปลี่ยนเป็นแม่มาเราดีใจครับนะเอ้าอะไรบ้างอะมีอะไรบ้างอะ ไอ้แครกเกอร์ไอ้ที่เรากินอย่างเงี้ยไอ้แผ่นๆเงี้ยครับยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างเงี้ยที่มันร่วนๆหน่อยเงี้ยไอ้เงี้ยใช้ได้
รุ่นไหนก็ได้ ก็
อันดับแรกทำอะไรก่อน
อันดับแรกคือบดแครกเกอร์ก่อน
คือแครกเกอร์ที่เราไม่ได้ใช้เป็นแผ่นๆแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเราต้องมาบดให้ไม่ถึงกับผงแต่บดให้หยาบหน่อย
ก็คือที่มีปนๆยิ่งดีเลยแล้วบดไง
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราเพื่อให้เข้ากับนโยบายของรัฐบาล จังหวัดระนองและในช่วงของการเดินทางในช่วงสงกรานต์นะครับก็รณรงค์ให้ผู้ขับขี่สวมหมวกกันน็อก แม่ด้วยเหรอแม่เป็นผู้ซ้อนเหรอ
ระนองเขามีโครงการทำถนน อาร์ สี่ เอ
ถนน อาร์ ซี เอ เป็นผืนครับแม่
เชียงรายใช้ อาร์ สาม เอ
เออ
ระนองใช้ อาร์ สี่ เอ
เผือ
ทะลุไปถึงโน่นเลย
มา ที่ไหนแม่ถ้ารู้ที่ไหนที่ไหน ต้องมีคนซ้อนและคนขี่ ตามหลักของการจราจร ปกตินี่ครับก็เป็นมอไซค์อะไรแว้นสกอยนี่ก็เป็นแฟนๆรายการของเราก็จะนะฝากฝากจะไปถึงน้องๆทั้งหลายด้วยว่าน้องๆเอามันเอาหลอยภาษาใต้บ้านพี่เนี่ยน้องก็ช่วยใส่หมวกกันน็อกกันด้วย เพราะว่า เดี๋ยวตายโหงพ้นนะฮะแล้วเราทำไงกับแครกเกอร์
เราสมมุติว่าเราขี่รถ
ขี่ ขี่รถขี่รถอะไรแม่
แล้วเบรกไปเบรกมารถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง
รถเครื่องภาษาละนองเรียกรถเครื่องอ่ารถเครื่องหรือรถมอไซค์เนี่ยครับแล้วเราเบรกอ่ะ แล้วระหว่างนั้นเราก็อย่าให้เสียเวลาเอาเบรก อืมเอาเบรกไปเลยเอออืมนั่นแหละเออเออรถก็เบรกอืมนั่นแหละเลี้ยวซ้ายทีเลี้ยวขวาทีพอแล้วแม่ เอา เอาพอบ้าๆบอๆทุบธรรมดาก็ได้ครับ ไม่ต้องไปแบบว่า เออ มีอะไรทุบบ้างอะ
นี่ดัมเบลของแม่
จริงๆอะไอการบดอะไรเนี่ยใช้ของหนักๆกันนะแข็งๆหนักๆกันไม่ต้องคือถ้ามีอะไรที่หนักๆก็บดไปต้องบดแหลกนะครับ
พอหยาบหยาบ บทหยาบบทหยาบมันจะมีบทละเอียดกับบทหยาบอะไรในรายการอาหาร
ฮะ บดหยาบพูดมึงกู บดละเอียดพูดยังไง
ยิบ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 
อ่าแล้วถ้าบดหยาบอะ
หยาบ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 
ไม่สงสัยแล้วใช่ไหมทำไมผมเป็นแบบเนี้ยนี่มันก็แหลกเกือบหมดถุงแล้วแม่
ใช่ก็เอาตัวเนี้ย
นี่นี่ได้แล้วเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อยบี้บี้เอาได้ใช้มือบี้บี้เอาได้
เออบีบีเอาได้นะอืมอ่าแล้วทำไงครับแม่
ก็ตักเทลงไปเลยแล้วแต่
คือแล้วแล้วแต่ภาชนะที่ใส่ใช่ไหมว่าเราจะกรุเออ
ใช่ใช่ ลูกเคยกินข้าวตั้งแต่เล็กๆใช้จานนี้
แลมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
กลายเป็นตัวอะไรชู่ไปแล้ว
ตักเนยมาคลุกเลย เนยนี่คือเนยที่อุณหภูมิห้องนะเท่านี้พอ
เนยที่ตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องใช่ไหมแค่นี้พอไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่พอ
แล้วทำไงครับแม่
คลุกให้เข้ากัน
ใช้มือได้ไหม
ได้
มันบำรุงผิวไหมนี่
อยากให้บำรุงตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
หนูใครมายืน นั่นใครอะใครแอบมาซุ่มแลนะนั่นแฟนของแม่ใช่
ใช่ค่ะ ถ้าแฟนแม่มาพูดภาษาไทยไม่ได้เลย
ทำไมอะนี่ได้ยังครับแม่ครับ
ได้แล้วครับ
ใส่แค่นี้เองเหรอ
ได้แล้วรู้สึกว่ามันนุ่มแล้วนะ
กุลงไปยังไงครับ
ตามรูปจานจะเอาออกไหม
จริงๆใช้ฟลอยก็ได้ใช่ไหม
ใช้จานฟลอยก็ได้
จานฟลอยก็ได้แล้วก็เราจะได้แบบว่าหิ้วพกพาไป
เอาออกมาแล้วไฮโซ
เออไม่ไม่แล้วนี่จะแม่จะเอาเอากุหนาขนาดไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ว่าแก้วใสเราจะได้เห็นชั้นของครีมชีส
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว
แม่แม่อายประชาชนทั่วประเทศไทยครับ
เอา
ก็คือทำให้มันเป็นตัวพื้นข้างล่างใช่ไหม
ใช่อ่า
แล้วทำไงต่อครับคุณแม่ครับ
แล้วก็ไปแช่เย็นไว้
ช่องธรรมดาหรือช่องฟรีซ
ฟรีซก็ฟรีซก็ได้ธรรมดาก็ได้
ทีนี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาเอาบอกแบบที่ธรรมดาก่อนเขาทำไง
เขาตีครีมชีส
เอาครีมชีสไม่ใช่ชีสไอ้ที่เอาทาขนมปังกินอ๋อก็คือเป็นครีมชีส
ครีมชีสไม่ใช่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  นี่คือใช่ครีมชีสสำหรับทำขนมใส่นมข้นใส่น้ำมะนาว
ครีมชีส อ่า อ่าแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
อ๋อแต่เราไม่เอาสูตรนี้เพื่อประชาชนคนกันทำกันง่ายๆอ่ะไอ้ขนมหรูๆไม่ต้องไปหรูมากแม่เราทำผือนี่อะไรครับแม่
จะเอาเองไม่เอา ง่ายๆโยเกิร์ตรสธรรมชาติ
เราทำผือครับอ่าครึ่งครึ่งถ้วยเหรอแค่นี้พอเหรอ
ใช่ ใช่ครึ่งถ้วยแล้วก็ใส่เนยสดเพื่อให้มันเซ็ตตัวแล้วก็
ให้มันเซ็ตตัว
ใช้ตะกร้อคนถ้าไม่มีตะกร้อก็ไม่จำเป็นช้อนก็ได้ส้อมก็ได้
เติม แปรงสีฟันเก่าๆได้ไหม
ได้
มันนี้เหรอ
ใช่
ต้องแข็งข้างไหม
ถ้าชิมดูถ้าชอบรสเปรี้ยวมันไม่ต้องใส่นมข้น
อ๋อแล้วนี่ไม่ใส่นมข้นเลยเหรอ
ถ้าจะให้หวานนุ่มใส่นมข้นนิดหน่อย
ไหนชิมนะดิ
โอ้ยแต่แม่ว่านี่โอเคแล้วนะ
จริงเหรอเพราะว่าเดี๋ยวแยมมันหวานใช่ไหม
ใช่ ใช่แยมก็จะหวานไม่ต้องถึงกับตั้งยอด
มันก็ได้เอางั้น อ๋อก็คือตั้งยอดถ้าเรายกขึ้นมานี่มันจะตั้งยอดใช่ไหม
ใช่ ใช่
ที่เขาตีครีมกันนะนะ
ใช่เขาตีไข่ขาวตีครีม มันมีมันมีแรงต้านขึ้นมาในในในส่วนของตะกร้อ
ใช่ใช่คือมันรู้สึกว่ามันมีแรงต้านแล้วมันเป็นก้อน
ลูกมัน อ่าใช่มันก็จะเป็นก้อนถ้านานกว่านี้เนยมันก็จะแข็งตัว ตัวพายแครกเกอร์ลูก
อุ้ย
เทลงไปเลยแล้วก็เกลี่ย
อันนี้คือสมมุติว่านี่เราแช่มาเย็นแล้วสมมุติเพราะเราไม่มีเวลาไปไปแช่
ใช่ อืม
ที่เราก็ไม่ได้เตรียมไว้เหมือนรายการโทรทัศน์อื่นๆนะ
เทลงไปเลยแล้วค่อยปาดทีเดียว
อ๋อ ทำไมรู้เรื่องทำหนมด้วยอะ
ชอบกิน
อันนี้เหรอครับ
นี่ใช่เกลี่ยให้หน้าสวย
หน้าสวยข้างในช่างมันใช่ไหม เอาทีนี้ทำไงต่อครับคุณแม่ขา
ก็ตักสตรอแบรี่มาวางอีกชั้นหนึ่ง
แม่ทำเทียลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจแป๊บนึงลูกเอามือเขอะๆเนี่ยนะนี่ก็คือแยมไอ้ที่เขาเขากินไอ้นี้ก็ได้ใช่ไหมไม่ไอ้นี่เป็นแยมท็อปปิ้งแต่ว่าใช้แยมที่
เป็นท็อปปิ้งใช่ ใช้แยมกินกับขนมปังก็ได้แต่มันต้อง
อ๋อไอ้แยมที่มีขายทั่วๆไป
ต้องสกรีนเรื่องหวาน
ต้องตีนิดนึงใช่ไหมแล้วต้องมาตีนิดนึงใช่ป่ะต้องควักควักเม็ดมันออกมาแบบนั้นใช่ไหม
อ่าจริงๆมันต้องแช่เย็นไว้สักหน่อยพอตัวนี้เซ็ตตัวแข็งปุ๊บมันก็จะสวยขึ้น
อืม
ค่อยๆค่อยๆใส่
แบบนี้เหรอ
ด้วยความปราณีต
นี่เราต้องให้ถึงขอบเลยเปล่าวะ
ใช่ ปกติครีมชีสจะมีสามชั้น ชั้นที่หนึ่งคือตัวของส่วนเปลือกพาย ชั้นที่สองคือครีมชีส ชั้นที่สามคือท็อปปิ้งหรือหน้าของตัวที่จะใส่
อ๋อแสดงว่าเราใช้แก้วแบบแก้วช็อตที่เรากินเหล้าท็อปอะไรแบบนั้นก็ได้ไง
ใช่สวยมาก สวยมาก
ถ้าเราใส่ถาดใส่อะไรก็ได้ไอใส่ถาดฟอยล์ก็ได้ใช่ไหมมันง่ายจริงไงมีตู้เย็นอันเดียวก็ทำได้
ได้ ง่ายมากตู้เย็นตัวเดียว
มันก็จะเป็น สามชั้น แล้วแล้วพอเราเสร็จอย่างนี้ปุ๊บเราไปแช่เย็นให้มันเซ็ตตัวอีกทีนึง
ไปแช่เย็น ใช่
มันก็กรอบสวยป่ะแม่
สวยมาก แล้วจะรสชาติพอดีหมด
จริงเหรอ
ตัวนี้จะเค็ม
อ่า
ตัวนี้จะเปรี้ยว ตัวนี้จะหวาน
อ๋อ
แล้วมันจะลงตัวหมดเลย และอร่อยนุ่มเนียน
ลูกข้าขอคารวะคุณแม่
ไม่กันละแบบ
ขั้นเทพเลยสำหรับเทปพิเศษนะครับในเทปนี้ช่วงของสงกรานต์ได้กลับมาบ้าน ได้ไม่ได้ต้องทำตัวเป็นเชฟนะอยู่บ้านทำแม่ทำแต่กับข้าวให้กินโอเคครับครัวกากๆสัญจรตอนพิเศษวันนี้
พอร้านปิด
เป็นเรื่องของสตรอเบ
สตรอเบอรี่ครีมชีส
อรี่ชีสครีมชีส
ใช่
สำหรับจีบกัน
ใช่ ด้วยความรัก ไม่ว่าจะรักอะไรก็ช่าง ให้ตัวนี้ได้ตลอด
อ่า ขอขอบพระคุณนะครับคุณแม่ขา ที่ได้ให้เกียรติมาในรายการครัวกากๆวันนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ พบกันในเทปหน้ากับผมคุณทำได้ง่ายๆที่บ้านครับกับผมครัวกากๆโดยเชฟหมีและแม่เชฟหมีแม่อลิซาเบธครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมเก่งนะ
เพราะว่าหาแต่ของดีๆไว้ให้ลูกกิน
เออ
ลูกเลยผอม
เที่ยวพูดทำซึ้งเดี๋ยวร้องไห้เพราะอะไร
แบบ ลูกเลยผอมแบบเหลือแต่กระดูก
นี่อยากจะพูดทำซึ้งแล้วชิมได้เลยเปล่าวะ
ชิมได้ แต่ไปแช่เย็นสักนิดนึงเพื่อความอร่อย
ปกติไม่ชิมเลย อืม
อร่อยเลิศ
เฮ้ยอร่อย อร่อย
อร่อยจริงๆนะ ไม่ใช่อร่อยเล่นๆ
อร่อยจริงอ่ะ
จริงเดี๋ยวให้ตากล้องกิน
อร่อยจริงๆ ชิมชิม
อ่ะตตอนนี้เลยเหรอแม่
กินเลย เสร็จแล้วเหรอนี่
แล้ว
ทำไมมันง่ายอะ
จบจบ
เอาง่ายจริง
จบดื้อๆไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวกินขอกิน
ฮะ
อืม
ด้วยนะ
เออ
เลิศ
แม่อย่ามาเวอร์ดีอะ
ไม่เวอร์ พูดจริง
ตักเลยตักเลยเออพนัท
ตักให้เข้าไปถึงในเนื้อแครกเกอร์
เออนั่นแหละแม่แครกเกอร์มันขึ้นมาเป็นแผ่นเป็นชั้นเลยจากที่เราบดเมื่อกี้
เดี๋ยวนะแม่
แล้วครีมชีสก็เป็นครีมชีสปลอม
อ่า
ๆอืมกิน กินแบบไม่ต้องเห็นหน้าเลยใช่ไหม
อืม
อืม เป็นไง
อืมอืมอร่อย
หอมออีหมี วันนี้ใครก็กล่าวถึง เพิ่มจามาจิกอีกหนึ่งจ่วยหน้าตึงเขาจึงเหอหมี ไอ้นั้นละมันหมีเป็นดาเต้ในป่าบ้านเราอะก็มี ถ้าเจอหมีตัวเป็นๆเราต้องเพ่นให้ถูกวิธี หอหอมออีหมี ตอนนี้ใครๆก็เหอ ช้างมาวัวควายต้องเกอยืนเซอเข้าไปเหอหมี อีกไหม